สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดี ยาม 3 โมงเนาะค่ะ 3-4 โมงพี่น้องป้องปายค่ะ เอาบรรยากาศ บริเวณที่น้องนุชมาส่อนเนาะค่ะ มาหาอยู่หากิน อันนี้คือป่าผักแพวเด้อพี่น้องค่ะ อันนี้คือผักแพวน้ำเนาะค่ะ บ้านน้องนุชเอิ้นผักแพวน้ำ นี่พี่น้องป้องปาย นี่จ้า กว้างพี่น้องป้องปายค่ะ น้ำก็บ่ลึกเด้อพี่น้องป้องปาย น้ำเพียงหัวเข่าเด้อค่ะ นี่พี่น้องป้องปาย นี่ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งจ้ะ นี่ นี่ค่ะ กว้างขวางค่ะ น้ำก็บ่ลึก เอาบรรยากาศอยู่สถานที่ซ่อนจริงๆ มาให้พี่น้องป้องปายเบิ่งจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง นี่นะ หมู่เพิ่นก็ซ่อนอยู่ข้างหลัง พี่น้องป้องปาย สามสี่คนค่ะ สามสี่คนเพิ่นซ่อนอยู่ มากันหลายคนอยู่จ้า อยู่ป่าผักแพวเนาะค่ะพี่น้องป้องปาย ป่าผักแพว ดงผักแพวนี่พี่น้องป้องปายจ้า สถานที่ซ่อน ซ่อนแมงดาแมงตับเต่าของเฮาเนาะพี่น้องป้องปาย บรรยากาศ ทุ่งนาจริงๆ บรรยากาศจริงๆ เด้อจ้า นี่ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ยังมีให้เบิ่งยังมีให้เห็นอยู่เด้อพี่น้องป้องปายค่ะ วิถีชนบทวิถีชาวบ้านหาอยู่หากินเนาะค่ะ สัตว์เลี้ยงวัวควายก็ยังเต็มทุ่งเต็มหนองอยู่เด้อค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ บรรยากาศยามแลงค่ะ พี่น้องป้องปาย ลมพัดวีวีเย็นสบาย อยู่ในน้ำ ป่าผักแพว อันนี้ดงผักแพว ป่าผักแพวน้ำ พี่น้องป้องปาย ค่ะ คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศอยู่กลางหนองมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ให้พี่น้องป้องปายเบิ่ง ปันเบิ่งเนาะค่ะ สถานที่ที่เฮาหาอยู่หากินเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า